หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะธรรมยาตรา เดินมุ่งหน้าไปวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับจากวัดสามัคคีธรรมนะครับไม่รู้ว่ากับผมอาตมาภาพลืมอะไรหรือเปล่านะครับนี่ ถ้าลืมก็สงสัยจะฝากหลวงพี่ต๋อมไว้ที่นี่นะครับนี่ เด้อ นะครับนี่คณะกุศลนะครับที่จะเดินทางนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ นะครับ คนถือธงนี่จะคัดเลือกแต่รูปที่หล่อที่สุดนะครับ สองร้อยเด้อนี่เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับประคำใหญ่ๆนะครับตังไม่รับนะครับนี่ <laughs> บ่แม่นติ เด้อนะครับ
วันนี้อิ่มครับ
โอ้ว่าอยู่ว่าลืมอะไรนะครับลืมถ่ายแม่ชีนะครับ นี่นะครับตอนออกใหม่ๆนี่กำลังดีนะครับค่อนข้างจะสดชื่นสดใสนะครับแต่พอนานไปก็อีกแบบนึงนะครับนี่ นะครับนับตัวไว้นะครับแม่ชีนะครับมีแปดคนด้วยกันเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้เยอะกว่าเดิมนะครับจำหน้าไว้นะครับนี่ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ
เหลือค่ะไปกินน้ำทาง รักษาเด้อจ้ะ
อ๋อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงผ่านอุปสรรคไปได้ทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับยกสองนิ้วนี่บอกอะไรนะครับนี่ นะครับคนหน้าตาดีจะเดินตามหลังนะครับ เด้อนะครับคณะธรรมยาตรานะครับ ไม่ได้เน้นความเงียบนะครับเน้นความฮานะครับนี่ <laughs> มุ่งหน้าไป วัดศรีสงครามวัดธรรมเอาวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับเดินธรรมยาตรา มุ่งหน้าไปวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐาน บ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ขอโทษขออภัยนะครับฉันภัตตาหารเช้าเสร็จไปใหม่ๆนะครับมันยังเลออยู่นะครับนี่ นะครับ ตอนใหม่ๆและเสียงสดใสนะครับ แต่พอนานไป <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แดดร้อนๆนะครับ ระยะทางสิบสองกิโลนะครับไปพัก แวะพักฉันเพลที่บ้านคำไฮนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของ หลวงพ่อพระครู มงคลวรวัฒน์นะครับเจ้าวาดวัดเทพมงคลที่ท่านละสังขารไปนะครับ ไปกราบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่ หลวงพ่อท่านสร้างไว้นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ เด้อ ไปครั้งก่อนนี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอ้หวั่นใจเหลือเกินนะครับ หวั่นใจสุขภาพตัวเองนะครับนี่ เออ ยัง อ๋อ ครับ บ่ไปน้ำกันบ่ ไปถ่ายอยู่พุ่นเตี้ย คนน้อยบ่ไปน้ำกันบ่คนน้อย สาธุสาธุ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพคณะธรรมยาตรานะครับเดินมุ่งหน้าไปวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หลังจากทำภัตกิจฉันภัตตาหารเช้านะครับ ที่วัดสามัคคีธรรมบ้านไทยเจริญนะครับนี่ เดินมุ่งหน้าไป นู่นนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับแต่ว่าจะไปแวะฉันเพล ที่บ้านคำไฮนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์นะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเทพมงคลนะครับนี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายตามหลังอย่างนี้นะครับนี่ดูผู้เฒ่าผู้แก่เดินโซซัดโซเซ ไปแบบนี้นะครับนี่ นะครับกำลังไม่ให้นะครับแต่ว่าใจนั้นถึงก่อนแล้วนะครับนี่ <laughs> วันนี้รถไม่มาเด้อวันนี้นะครับเนี่ย รถไม่มานะครับรถไปทางอื่นแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับ รถไม่มาสงสัยจะปล่อยคนแก่ไว้นี้นะครับเนี่ย <laughs> บอกเป็นหายเตี้ย ยังไม่ถึงจุดหมายแต่จะมาฆ่ากันกลางทางแล้วนะครับนี่ เด้อเหลืออีกไกลนะครับ เหลืออีกไกลแสนไกลนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ระยะทางพิสูจน์ม้านะครับ กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับ เด้อ เพิ่งจะผ่านไปไม่ถึงกิโลนะครับแต่ว่าพละกำลังเรี่ยวแรงลดเหลือเกินนะครับ มาถึงบ้านไทย สบายนะครับนี่ ผ่านบ้านไทยเจริญแล้วก็มาสู่บ้านไทยสบายนะครับ แต่เป็นทางขึ้นเนินนะครับ ค่อนข้างจะปวดขาพอสมควรนะครับนี่ มีช่างภาพนิ่งนะครับ พระอาจารย์สุคงเดชโสระโตนะครับ นำหน้าไปก่อนนู่นนะครับนี่ แอดมินนะครับ พระอาจารย์สุคงเดชโสระโตนะครับทำหน้าที่ถ่ายภาพนะครับ <coughs> เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับญาติโยมนำน้ำมาถวายนะครับคณะธรรมยาตรานี่นะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาทุกคนทุกคนเด้อ โอ้ยังไกลอยู่นะครับ รถไม่มานะครับ รถไม่มาแม่ชีจะนำพากันไปได้อย่างไรนะครับเนี่ย <laughs> สงสัยจะได้ใช้ไม้ไผ่นะครับ มัดรวมกันแล้วก็ดึงไปนะครับเนี่ย เหลือเก้าโลเท่านั้นนะโอ้นิดเดียวนะครับเนี่ย นิดเดียว นะครับ ครูบาอาจารย์ที่รูปที่หน้าตาดีที่สุดจะเดินตามท้ายนะครับ <laughs> อีกรูปหนึ่งไม่กล้าไปเลยนะครับ โอ้ นะครับโบราณท่านกล่าวไว้นะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับ เหนื่อยไปเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ พระอาจารย์ต๋องนะครับ <laughs> พระสงฆ์คณะแม่ชีแม่ขาวครูบาอาจารย์นะครับนี่ เจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรมนะครับ เด้อ นะครับหลับดีสบายเหลือเกินนะครับไปพัก แรมอยู่ที่วัดของพระอาจารย์ท่านนะครับ พระอาจารย์พระครูท่านก็พาทำวัดสวดมนต์ นะครับ พระอาจารย์สมุทัยนะครับนำทำวัดสวดมนต์ พระอาจารย์พระครู นำเจริญพุทธมนต์นะครับ แล้วก็แผ่เมตตาสวดเมตตาหลวงเมตตาใหญ่นะครับ ถวายบุญถวายกุศลแด่บุรพาชนบุรพาจารย์ ครูบาอาจารย์ผู้สร้างวัดมานะครับโดยเฉพาะหลวงปู่เก่งนะครับ เออ จากนั้นก็ออกบิณฑบาตนะครับฉันภัตตาหารเช้า เสร็จแล้วก็เดินต่อนี่นะครับมีระยะทางอยู่สิบสองกิโลนะครับ โอ้ต้อนรับกันแล้วนะครับนี่ หนทางยังยาวไกลนะครับ เด้อ วันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะครับร้อนแต่เช้านะครับ มีวันที่ยี่สิบสามนะครับที่เดินธรรมยาตรา จาก วัดศรีสงครามบ้านทบอนะครับ ไปที่วัดขามเปียน้อยนะครับ เอาวัดสมศรีบ้านขามเปียน้อยนะครับค่อยอากาศเย็นดีสบายนะครับ จากนั้นก็เป็นความจริงตลอดเลยนะครับร้อนตลอดนะครับ นะครับมีผู้มาต้อนรับแล้วนะครับนี่ <laughs> ห้ามเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเด้อ เห่าตลอดเลยนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า โดนย้ายค่ายนะครับนี่ โดนย้ายค่ายเพราะว่ามีญาติโยมนะครับ นำสิ่งของต่างๆนะครับบ้านไทยเจริญนี่นะครับ เอา บ้านไทยสบายนะครับพูดผิดนะครับนี่ โยมที่ไปทำบายสีประจำประจำนะครับ ทำบายสีถวายพระเดชพระคุณหลวงตาบายสีพญานาคนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าญาติโยมบ้านไทยสบายนะครับนี่ เด้อ ที่ไปทำบายสีถวายพระเดชพระคุณหลวงตาบ่อยๆนะครับ นำน้ำนำเครื่องดื่มมาถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีผู้เดินธรรมยาตรานะครับนี่ เมื่อเช้าก็ไปจังหันที่วัดนะครับนี่ บ้านพญานาคนะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ ผู้ใดได้สิญาน้ำกันนี่แม่ ย้ายบ่ยัง เด้อนะครับ เดี๋ยวโยมก็จะไปเตรียมบายสี นะครับ ยังก่อนบายสีธรรมาสดิเนาะเฮ็ดธรรมาสเนาะ สิไปเฮ็ดบายสีอยู่บ่นี่เฮ็ดพญานาคอยู่บ่นี่ สาธุอนุโมทนานะครับ หลานน้อยชื่อว่าไงหลานน้อยนี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย โอตาใสเลยเนาะ นะครับน่ารักเลยนะครับเนี่ย เสียดายที่เป็นขวดเปล่านะครับเนี่ย ยังครับ มันย้อนแสงนะครับถ่ายภาพไม่ได้นะครับขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> พระอาจารย์เลขานะครับ แต่ภาพมันย้อนแสงนะครับขอโทษขออภัยนะครับ นะครับต้องโยมมันทบอนะครับเรื่องเดินทางไกลนะครับ มีแต่คนแข็งแรงทั้งนั้นนะครับเนี่ย ปกติจะเดินวันละห้าร้อยกิโลนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยมือกล้องไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับนี่ มือกล้องจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ห่วงโยมนะครับห่วงตัวเองนะครับนี่ โอ้ย แห่งเสบียงนี่แรงเพิ่มความหนัก นะครับถ้ามีตะกร้านะครับ ตะกร้ามาคืออาจารย์เพิ่นสิไข่อยู่นี่ นะครับกำลังผู้เฒ่านะครับ สั่งรถหกล้อไปแล้วนะครับห้ามเคลื่อนมานะครับ โอ้ย เด้อนะครับบางคนก็สุขภาพไม่ดีนะครับแต่ว่าใจใจนี่สู้อยู่แต่สุขภาพไม่ดีนะครับ ถือไปเรื่อยๆก็น้อยก็สุกแล้วกล้วย นะครับโยมเขาถวายกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยและหน่อไม้นะครับแถวนี้นะครับเนี่ย แต่ถวายแค่กล้วยนะครับ <coughs> ลุ้นตัวเองเหมือนกันนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับเนี่ย
กล้วยกล้วยเดินเนี่ยก็กล้วยกล้วยเป็นบ่นี่ แม่อ้วนอยู่ไส
บ่มันขึ้นรถหรอบ่ บ่ไหวแล้วรอก่อนเด้อผู้เฒ่าเด้อ มีรถน้ำหนังอยู่ อืม ไปไปเอาพุ่นไปขึ้นรถน้ำกลนพุ่นแล้ว
ไปบ่รอด
<laughs> ผู้ใดจะเป็นลมก็เป็นเด้อมันร้อนเหลือเกิน ร้อนเหลือเกินไม่มีลมเลย คุณหมอ จ่ายยาหรือยังเนี่ย <laughs> นะครับคุณหมอนะครับเดินนำหน้านี่นะครับ รักษาได้เฉพาะตัวเองนะครับ
ใครบอกหมดไปตั้งหลายแผงแล้ว
<laughs>
หมดยาไปหลายแผงเลยจ้ะ
อืม ยางแตกแล้วนะครับเนี่ย โยนเจาะยางแล้วนะครับครูบาอาจารย์นะครับ คุณหมอไม่ไปดูแลเลยนะครับ
พูดได้ไปออกกล้องได้หอดจะได้ เอาในถึงได้จ้ะ